It's DJ.
You can get some.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็เรามี MSX 125i นะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยน ซีลโชคหน้านะครับของ MSX 125 นะครับว่าวิธีการเปลี่ยนเขาเรียกโชครุ่นนี้ มันเป็นโชค up side down นะครับ วิธีการเปลี่ยนเขาทำกันยังไง เพราะว่ามันไม่เหมือนแบบโชคธรรมดาทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยมา อันดับแรกนะครับ เราก็ถอดล้อนะครับ ถอดล้อก่อนถอดแกนโชคอันนี้ผมก็ถอดไปบ้างแล้วครับ ขยับล้อออกมา วิธีการเองมันก็จะ มีเทคนิคนะครับที่แตกต่างจากโชคธรรมดาอยู่เหมือนกัน แต่คนที่ไม่เคยทำบางทีก็จะทำไม่ได้นะครับ มาไม่รู้วิธีการที่จะเอาซีลออก อันนี้เราก็ถอดพวก แกนโชคนะครับ ขันน็อต ถอดโชคหน้าออกก่อน เมื่อเราขันนะครับ เสร็จแล้วก็ ขันน็อตเสร็จแล้วก็คลายถอดแกนโชคออกมาเลย เสร็จแล้วเราก็ คลายน็อตด้านบนนะครับ เพื่อจะถ่ายน้ำมันโชคออกก่อน อย่างตัวนี้ผมคลายไว้บ้างแล้วจะถอดฝาตัวนี้ จะได้ง่ายเนาะ ค่ะทำให้เห็นขั้นตอนการ วิธีการกันง่าย ๆนะครับ น็อตด้านบนของ แกนโชค มันจะมีแหวนทองแดงด้วยนะ แหวนตรงนี้กันน้ำมันเยิ้มนะครับแหวนทองแดง อย่าให้หาย ดู เราก็เทน้ำมันโชคออกนะครับ นี่ผมก็ถอดไปใช่ไหมบ้างแล้ว หมุนออกเลยคลายไปแล้ว คลายตัวนี้ออกไปเลย น็อตขันข้างบน เนี่ยมันจะมี เนี่ยหมุน เราคลายน็อตเสร็จปุ๊บนะครับ ขันยกออกเนี่ยมันจะมีตัวรองนะบ่าตรงนี้อยู่ นะครับ ขยับออก เทน้ำมันโชคออกผมก็เทไปบ้างแล้วนะ คงจะเหลือนิดหน่อย เนี่ยในนี้นะครับใช่หมดแล้วนะน้ำมันโชค ที่เทออกนะครับ ทีนี้มีขั้นตอนก็คือเวลาจะเอาซีลออกคนจะรู้ว่าเอา จะเอาซีลออกยังไงซีลไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ นะครับซีลโชคไม่ได้อยู่ฝั่งนี้งัดยังไงปกติแล้วเราใช้วิธีการงัดใช่ไหมครับ งัดซีลโชคออกแต่นี้ไม่ใช่นะครับโชค upside down ซีลโชคไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ซีลโชคอยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยพอเราขยับน็อตออกได้คลายน็อตตัวข้างบนออกนะครับครับน้ำมันโชคยังเหลืออยู่ ครับเนี่ยมันจะเลื่อนได้ละ นะครับพอเลื่อนได้ น้ำมันยังมีเหลืออยู่ เนี่ย ยังมีน้ำมัน <laughs> ไม่หมดสักที เอางี้เลย ไม่อยากให้มันเปื้อน ครับขยับลงมานะครับแล้วก็เนี่ยครับจิ้ม ซีลกันฝุ่นนะครับ จิ้มซีลกันฝุ่นตัวนี้ ตัวบน ซีลกันฝุ่นนะครับเลื่อนขึ้น เราจะเห็น ปิ้นล็อกซีลอยู่ด้านในนี่นะครับ เป็นปิ้นล็อกเป็นเหล็กล็อกซีล ครับแล้วก็ เหล็กโครงแบนนะครับจิ้ม มาเหล็กล็อกออกมา เหล็กล็อกซีลโชคออกมานะครับ เสร็จแล้ววิธีการเอาออกทำยังไงครับ ไม่ใช้งัดไม่ใช่วิธีการงัดนะครับเราใช้วิธีการกระแทกออกนะครับ เดี๋ยวผมจะกระแทกให้ดู กระแทกเป็นจังหวะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับนี่คือซีลโชคนะครับ ไม่ได้งัดเหมือนแบบรถรุ่นเก่านะครับเหมือนรถบิ๊กไบค์เลย ครับวิธีการเอาออกเหมือนรถบิ๊กไบค์เลย เมื่อเราก็บอกโชคออกได้แล้วนะครับ วางไว้เลย เราก็ แกะปิดล็อกออก แกะปิดล็อกออกนะครับ ตัวล็อกออกทีละตัวก็เรียงไว้นะ ตัวล็อก ในกระบอกในแกนโชคออกทีละตัว ให้เรียงไป แล้วก็เลื่อนปอกออกมา ทีละตัวนะครับแหวนรอง ครับแล้วก็เอาซีลออก ซีลโชคออกนะครับ ได้มาแล้วซีลโชคออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นซีลกันฝุ่น ซีลกันฝุ่นออกมา ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลยครับเพราะว่าผมเปลี่ยนของแท้ นะครับของแท้เนี่ยมันจะมาเป็นชุดอย่างนี้เลยทั้งซีลกันฝุ่นด้วยกับซีลโชคด้วยนะครับเป็นชุด เป็นของแท้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ตัวนี้เป็นซีลโชค ของแท้นะครับของแท้เลยเพราะลูกค้าจะได้แท้มันจะได้ใช้ได้นานๆ ไม่อยากได้ของธรรมดานะครับ แท้ไปเลย จะได้จบ เนี่ย ขั้นตอนก็เหมือนเดิมครับใส่กลับไปแบบเหมือนที่เราถอดเมื่อกี้แหละเห็นไหม เช็ดก่อน ล้างหน่อยล้างให้ความสะอาดอยู่ไหนเนี่ย ล้างเบนซินหน่อย <laughs> ผ้าเช็ด ครับต่อไปก็ ใส่ซีลกลับเข้าไปนะครับซีลกันฝุ่นก่อนเนาะให้เราถอดออกมาเมื่อกี้ โอ้เข้ายากเลยฟิตกว่าเดิม ครับ ซีลกันฝุ่น ซีลโช๊คก็ใส่ให้มันถูกทางนะครับ เอาทางด้านตัวหนังสือนะครับเข้ามาก่อนนะครับมันจะมีตัวหนังสือฝั่งหนึ่งมีตัวหนังสือฝั่งหนึ่งไม่มีนะครับ ตัวที่มีตัวหนังสือเนี่ยเอาขึ้นด้านบนนะครับ เอาขึ้นด้านในสวมเข้าไปเงี้ย แล้วก็ นะครับ ซีลก็ดันเข้าไปนะครับซีลโช๊ค ใส่เข้าไปแล้ว ต่อไปก็มีแหวนรองเนาะ ครับแหวนรองเข้าไป แหวนรองตัวนี้แล้วก็ปอก ทองแดง ปอกทองแดงแล้วก็ แหวนตัวล็อกปึ๊บเข้าเหลี่ยมเข้ามุมพอดีเลย ตัวล็อกอีกตัว ปึ๊บโอเค เนี่ยเข้าได้ตามสูตรแล้ว ครับ ซีลกันฝุ่นเรียบร้อย ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็ กระบอกโชค เราทำซีลโชคมันจะเลอะเทอะหน่อยอยู่แล้วนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดอีกทีแล้วกัน เช็ดหน่อยนะครับ เดี๋ยวล้างกระบอกโชคอีกเลย เปื้อนน้ำมันเยอะเลย เลอะเทอะ เปื้อนเยอะ ทำความสะอาด เราต้องทาเจลบีไว้หน่อยนะครับเวลาเราใส่ เคาะซีลเข้าเนี่ยมันจะได้ เข้าง่าย เดี๋ยวไม่งั้นมันก็จะเข้ายาก ทาเจลบีหล่อลื่นไว้ มาแล้วก็ นะครับสวมกระบอกโชคเข้าไป ครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องเคาะซีลเข้านะครับกดซีลเข้า เพื่อจะใส่ปิดล็อกที่เราแกะออกมาเนาะปิดล็อกซีล ทำคนเดียวก็จับอย่างนี้แหละครับ ขาหนีบหน่อย ค่อยเลาะไปค่อยๆเคาะไล่ไปนะครับ ไม่ใช่ค่อยๆเลาะนะค่อยๆเคาะ ไล่ไป นะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ระวังซีลขาดถ้าเราเคาะตะแคงนั่นไปมันก็จะ ระวังซีลขาดด้วย มันก็ต้องใช้รายละเอียดพวกนี้นะครับมันจะทำยากกว่าโชค แบบ ธรรมดาหน่อย นี่เราเคาะ ซีลเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ไปก็ ใช้ปิดล็อกนะครับใส่ปิดล็อกล็อกซีล ปิดล็อกก็จิ้มลงไปหน่อยไอ้ควง ตัวเล็กไปไหนแล้วเมื่อกี้ นี่ครับ ก็กดซีปิดล็อกลงไป ล็อกซีลกันซีลหลุด นี่ กันอยู่แล้ว แล้วก็ ซีลกันฝุ่น ซีลกันฝุ่นลงไปครับ เคาะเข้าหน่อยจะได้แน่นนะครับ โอเค เสมอละ เช็ด ทำความสะอาด ครับ เดี๋ยวเราค่อยล้างทำความสะอาดอีกทีนึง ต่อไปก็ ใส่น้ำมันโช๊คเติมน้ำมันโช๊คนะครับ เติมน้ำมันโช๊คเข้าไป นี่มันใส่200นี่ดูในคู่มือนะครับ221ลูกบาศก์เซนติเมตร ในขวดหนึ่งมัน200มิลลิลิตร อันนั้นมัน221เนี่ย200เราก็เติมไปก่อน เติม1ขวด เติมแล้วไล่ขึ้น มันจะอยู่ประมาณไหน200 ซีซี จริงขวดนี้น่าจะพอนะ แต่ในคู่มือว่า220เราก็ต้องเติมเพิ่มอีกสักหน่อย ครับ มันพอดี อันนี้มันเหลือ200นี่100 200นะประมาณนี้220อันนี้20 ซีซี ซีซีก็ประมาณนี้ โอเคครับ220ต่อไปก็ ใส่ฝาปิดนะครับ ล้างทำความ ใช่ ไปก็นะครับใส่แหวนรองนะครับ แหวนรองไปก่อน ตามด้วยลูกยาง แล้วก็ฝาปิด นะครับ ขันเข้าไปเลย น็อตหกเหลี่ยมกับแหวน ล็อกให้แน่นเลย เดี๋ยวไปใส่แล้วไปขัน ล็อกให้แน่นอีกทีนะครับกับตัวรถมันจะขันแน่นกว่ามันจับขันอย่างเงี้ยมันก็ไม่แน่นเดี๋ยวใส่กับ แผงคอเข้าไปเลยเสร็จแล้วก็ไปขันล็อกตัวนี้ให้แน่นอีกที ครับเดี๋ยวมันกดดูมันใช้ได้ไหมเด้งดีไหม เนี่ย ใช่เด้งดี ครับ นุ่มนุ่มนะโชคอัพพวกเนี้ยความนุ่มนวลดีกว่าโชคธรรมดาเยอะเลย ครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดมันสิ้นอีกทีนึง นะต่อไปก็เสร็จแล้วก็ประกอบ โชคกลับเข้าไปนะครับ ประกอบโชคใส่กับแผงคอเข้าไป เดี๋ยวเรามาขันนะครับย้ำน็อตที่เราขันเข้ากับ กระบอกโชคอีกทีครับเพราะว่าเราขันด้วยมือเปล่าเนาะ มันมีตัวยึดมันก็จะเผื่อไม่แน่น อัดดูอีกทีนึงครับแล้วก็หกเหลี่ยมก็ ขันอัดอีกที อ่ะ โอเคแน่นใช้ได้ ครับ ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนซีลโชคหน้าของ MSX 125i นะครับ ก็คือโชค up side down ครับเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ก็คงจะ ฝากกันไว้เท่านี้ครับสำหรับการเปลี่ยนซีลโชคหน้านะครับ ใคร มีปัญหาสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ